เอามันหมาน ยังอยู่โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องอีสานบ่อึดบ่อยากนะครับ มื้อนี้ก็พ้อกันนะครับ กับ ผมนะครับบ่าวสดใสเนาะ มื้อนี้พ้อกันค่ำแน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเลิกงาน มากับ6:30แล้วนะครับเนาะ จำเป็นแล้วก็ต้อง มื้อนี้ก็ต้อง ไต้ มาแบตใส่เอานะครับเนาะค่ำแล้วนะครับมืดแล้วนะครับ มืดแล้วนะครับมื้อนี้ แต่ว่าด้วยความ ตั้งใจแล้วนะครับ ว่าจะมาใส่เบ็ดมื้อนี้ผมก็เลยลงมานะครับ สำหรับเหยื่อมื้อนี้ก็จะเป็นเหยื่อ นะครับเหยื่อมื้อนี้ก็เป็นเหยื่อ ปลาหมึกแห้งนะครับปลาหมึกแห้งนะครับ ผมก็ตัด ใส่กรรไกรตัดเนาะครับเนาะประมาณ ต่อชิ้นก็ประมาณ2 เส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซื้อมาขีดละ50 บาทนะครับโอ้ขีดหนึ่งก็ได้หลายนะครับ ครับมื้อนี้เบ็ด40 หลังนะครับเพิ่มมาอีก10 หลังเนาะ ปลาหมึกนะครับ ตัดออกตัวหนึงก็ได้ประมาณ4-5 หลังนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่า จะหมานบอนะครับ แต่ว่าก็มือนะครับพี่น้อง พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปใส่ก่อนแหละครับ ดูว่าจะใส่ได้จักหลังเนาะ ต้องมีหมอแบตนะครับหมอแบตผมเตรียมมานำแล้ว ผมว่าอยากใส่ เหยื่อปลาหมึกนี่ต้องใส่น้ำแบบ มีปลายตรงนี้นะครับ พอหน่อยเนาะ ใส่เหยื่อปลาหมึกต้องใส่น้ำตื้นๆนะครับ ปลาคอมันจะมักมาหากินเนาะ เทคนิคของผมก็คือใส่ บ่ใส่น้ำลึกนะครับ สำหรับ เหยื่อปลาหมึก เหยื่อปลาหมึกนะครับ มาคนเดียวคือเก่าแหละครับ เมื่อนี้ก็มาคนเดียวนะครับ ผมขออนุญาตตั้งกล้องให้ FC ทุกท่านเห็นชัดๆก่อนเนาะ นะครับ จะได้บ่พลาดทุก มุมกล้องนะครับ แหกหมานนะครับตั้งแรกแหกหมาน วิธีการเสียบนะครับ วิธีการเสียบของผมกะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณตัดประมาณเส้นสองเส้นแล้วผมก็เสียบไปเลยนะครับ ผมก็เสียบไปตรงนี้เลยนะครับ เวลาใส่นะครับ ใส่ให้มันถึงพื้นเลยนะครับ ถึงดินเลยเนาะนะครับ ผมจะใส่น้ำบ่ลึกนะครับ เพราะว่าเฮาเน้นปลาค่อนะครับ ปลาช่อนเนาะ ปลาช่อนนี่โดยธรรมชาติของมันแล้ว ช่วงหัวค่ำมันจะเข้ามาหากินนะครับ ตรงน้ำตื้นเนาะนะครับ เวลานั้นแล้วมันมาเจอเหยื่อมันก็จะดูดกินนะครับ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ไป ลุย ใส่มันถึงพื้นเลยนะครับ จมน้ำไปเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะใส่ให้มันจมน้ำไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ คำนี่อาจจะบ่เห็นค่อยชัดนะครับ ผมจะใส่ให้มันจมน้ำไปเลยนะครับ นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ไปต่อครับ นะครับ ทางลงต้องเคลียร์พื้นที่ให้มันลงมาง่ายนะครับ หกหลายปลาก็บ่เข้ามา ปลามันก็ย่านงูย่านหยังนะครับ นะ ผมก็บ่อยากเข้ามานะครับ เก็บลงไปเลย ให้ถึงพื้นเลยนะครับ ให้ถึงพื้นเลยนะ เวลานั้นปลามันก็จะมาดูดกินนะครับ เวลาปลามาดูดกินแล้วอะ มันก็จะดูดเข้าไปลึกๆนะครับ โอกาสที่จะหลุดบ่มีนะครับ ปลาหมึกเนี่ยเวลาติดแล้ว กินแล้วมันจะกินลึกนะครับ กินแล้วกินลึกนะครับ ข้อดีกินลึกนะครับ โอกาสที่จะหลุดอะหน่อยนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ก็มีกัน มันปลดบ่ได้นะครับ จำเป็นต้องตัดเบ็ดเลยนะครับ ตัดเชือกเบ็ดเลยเนาะนะครับ แล้วก็ต้องเสียเวลามายากเบ็ดใหม่นะครับ อ่ะ แต่ก็บ่หยัง ขอให้มันถืกก่อนละนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ เคลียร์ดีๆ ปลาจะได้มาดูดกินนะครับ ครับผมก็ ขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวมันจะดึกเนาะนะครับ เดี๋ยวจังไดมื้อแลงถ้าได้มายามนะครับ อย่ามาลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ ไป ผมขอใส่ก่อนครับ มื้อแลงจังมาเบิ่งนำกันครับ หรือ ไป ครับผม FC ทุกท่านนะครับ FC ช่องอีสานมือยานะครับ ไปยามนำกันครับผม ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ มื้อนี้ก็ยามดึกได้หน่อยนะครับ เพราะว่าใส่ แล้วกับโอ้ดึกอยู่นะครับ ทุ่มหนึ่งพอดีเนาะนะครับ ไปดูนำกันครับผมว่าสิหมานบ่นะครับ ขอให้มันหมานครับ นี่ยังบ่หล่อนนะครับ ยังมีเหยื่ออยู่ ยังมีเหยื่ออยู่นะครับ อุ้ย เหยื่อ เหยื่อขึ้นมาอยู่นี่ครับ เอา เอา มันหมาน เหยื่อปลาหมึกครับ ปลาหมึกแห้ง โอ้ อ๋อ พี่น้องเบิ่งนำกัน ขาปลาหมึกแห้งเลยนะครับ โอ้โห เอา หมาน นะครับ โอ้ ใส่งามเลยนะครับนี่ โอ้ กินลึกนะครับ คือที่ผมว่านะครับ มันกินลึกนะครับ เนาะ เหยื่อปลาหมึกแห้งมันดูดเข้าไปนะครับ มันก็เลยกิน มันก็เลยลงไปลึกนะครับ เดี๋ยวปลดยากแน่หน่อย โอ้ กินลึกครับ มันจะดูดเข้าไปนะครับ เหยื่อปลาหมึก เพราะเป็นเหยื่อหน้าดินนะครับ ปลามันจะค่อยๆดูดเข้าไปแล้วมันจะกินลึกนะครับ คือถ้าโดน ถ้าติดแล้ว โอกาสหลุดบ่มีนะครับ ขอให้ปลาเจอเหยื่อเนาะ ผมว่า โอกาสหลุดแทบบ่มีนะครับ เพราะมันดูดเข้าไปเนาะ ไปติดลึกๆนะครับ ปลาจะ ตายเนาะ ปลาช่อน กินลึกนะครับ กินลึก ตัวนี้เหยื่อยังอยู่นะครับ ลุ้นกัน อุ้ย สิลุ้นอยู่บ่ อ๋อ ลุ้นอยู่ครับ ลุ้นอยู่เด้อพี่น้อง อ๋อ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ หมานอยู่ เหยื่อปลาหมึก ปลาค่อกินปลาหมึกอยู่นะครับ หมานละ อุ้ย ปลาหยัง อ้าว ตัวงามอยู่นะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ปลาช่อน ปลาค่อใหญ่นะครับ เอาขึ้นโคกก่อน หมานนะครับ คาบปลาหมึกคาปากเลยนะครับ อ้าว เหยื่อปลาหมึกหมานแล้วล่ะ หมานนะครับผม โอ้ย ฮ้อน เอ้า อุ้ย เบ็ดคือเป็นแนวนี้ครับ คือดึงเข้าไปแบบนี้ เอ้ย มีลุ้นแล้วเด้อ มีลุ้นแล้วครับ มีลุ้นแล้ว โอ้ เอา หมานอยู่ตัวนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นตัวบ่ครับนี่ เห็นแต่คู่หลังนะครับ หมาน เอา ขึ้นมาก่อนครับ โอ้ นี่นะครับ เกี่ยวกอเขาแบบนี้ครับ มันสิหมานหมอเอ้าหมานอยู่ครับหมานอยู่หมานอยู่ครับหมานอยู่ เอาเกี่ยวเขาก่อน ไปทางไหนแล้วนี่ <laughs> บอกก็ได้ว่าผมใส่สายพี่อีนะครับ จะได้เหนียวเล็กน้อย ผมดึงกอเขาจะขาดนะครับ แต่เชือกนี่ว่าขาดดอก30 โลนะครับ เอา ขึ้นไปข้างโคก เอา นะครับ ไปครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ พา FC ไปยามเบ็ด นะครับเหยื่อปลาหมึกนะครับ ปลาทะเล ให้ปลาน้ำจืดกินนะครับ นี่ปลาช่อนเนาะ กะหมานนะครับผมว่าหมานนะครับ หมานในระดับหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้านะครับแล้วมายามมาเบิ่งกันนะครับ ว่าจะหมาน คือตอนกลางคืนบอนะครับ ติดตามไปนำกันครับตอนเช้าครับผม ผลงานตอนกลางคืนครับ มันหมานเหยื่อ ปลาหมึก เอาปลาทะเลมาใส่ปลานาเฮา ไผว่าบ่กินกินอยู่นะครับนี่ อ้าวมันหมานครับค่ำคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ FC ทุกท่าน มื้ออื่นเช้า มันหมานนำกันครับผมสวัสดีครับ
ครับผม เช้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็6 โมงเนาะนะครับ พา FC ไปยามเบ็ดกันนะครับ สำหรับเหยื่อปลาหมึกนะครับ สำหรับตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับไปเบิ่งนำกัน ยามไปพร้อมๆกันนะครับว่าสิหมานบ่นะครับ เมื่อคืนก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ ไปครับผมไปยามนำกันครับ ยาม ตอนเช้าเป็นไง เอาหมานแล้วครับ หลังแรกเลยนะครับ หลังแรกเลยตอนเช้าหมานตอนเช้าครับ คืนนี่เนี่ย นะครับ เอา โอ้ถึงตั้งแต่มื้อคืนนะครับ มีร่องรอย มีปูกัดนะครับ โอ้ หลังนี้ครับ มีลุ้นนะครับ หลังนี้มีลุ้น หลังนี้มีลุ้น นี่ครับนี่ เหยื่อขึ้นมาอยู่ข้างบนพี้ เดี๋ยว ลุ้นลุ้นลุ้นครับ อยู่บ่ มีปลา ปลายังอยู่บ่ โอ้ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ เป็นจังไดครับ ใส่ปลา โอ้ ใส่ปลา เหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ โอ้ย สวยงามนะครับ ไป ขึ้นไปดีกว่า โอ้ ใส่สวยเลยนะครับ ไปเลยครับ ใส่ปลา ไป เป็นยังไงบ้าง อ๋อ นะครับ มีตัว มีตัวนะครับ แห้งครับ หมาน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังและกดติดตามนะครับ ช่องอีสานบ่อึดบ่อยากนะครับ เอาไว้ EP หน้านะครับ มาติดตามกันนะครับ ว่าผมจะไปใส่เบ็ดเหยื่ออหย่างนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ